สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปี 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกกันนะคะในเรื่องของไก่แจ้แซ่เสียง เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอและเปิดหนังสือทักษะภาษาควบคู่กันมาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือหลักภาษาเล่มสีเขียวนะคะมาดูในหน้านี้ค่ะ85 นะคะ หัวข้อที่ 9 เขียนชื่อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยใต้ภาพนะคะ มีรูปไก่ 2 ตัว ตัวไหนคือเจ้าสร้อย ตัวไหนคือเจ้าสวยนักเรียนเขียนลงไปนะคะ ต่อไปมาดูนะคะใต้ ภาพไก่นะคะ ขีดถูกหน้าข้อที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสร้อย ขีดถูก2ขีดนะคะ หน้าข้อที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสวยนะคะข้อที่1ไก่แจ้ตัวเมียเป็นเจ้าสร้อยหรือเจ้าสวยคะถ้าเป็นเจ้าสวยนักเรียนขีด 1ขีดนะขีดถูก1ขีด
誰かの声がする。
ถ้าเป็นเจ้าสวยเนี่ยขีดถูก2ขีดนะคะ
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
เอาข้อ 2ไก่แจ้ตัวผู้ ข้อ3มีสีสันสดใสมีหอนเป็นแฉก ข้อ4ไข่สีประดู่ข้อที่5เจ้านาฬิกาปลุก ข้อ6ชอบกินข้าวเปลือกแกลบและหญ้า ข้อ7ฟักไข่ นี่ก็คือหน้า85นะคะ ต่อไปมาดูในหน้า86นะคะ ต่อไปมาดูในหน้า86นะคะ ในหัวข้อที่ 10 เลือกคำเติมลงในบทดอกสร้อยนะคะ จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่ 4 เรื่องไก่แจ้แซ่เสียง ในกรอบสี่เหลี่ยมมีคำว่าแซ่ซัก สุข สอนสั่ง เรื่อยร้องหมั่นนึก บรรเลง ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ให้เราคำเนี่ยมาเติมลงในช่องว่างให้มีความหมายนะคะ ต่อไปเราไปดูในหน้าที่ 87 นะคะ ต่อไปมาดูในหน้า 87 นะคะ ในหัวข้อที่ 10 11 นะคะ หาคำตรงกันข้ามเติมในช่องว่าง จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่ 4 เรื่องไก่แจ้แซ่เสียงอ้าวเสียใจตรงข้ามกับอะไรคะ ตัวผู้เกียจคร้าน ความทุกข์ ตัวใหญ่หลังบ้าน ของใหม่สกปรกให้นักเรียนหาคำที่มีความหมายตรงกันข้ามมาเติมนะคะ ต่อไปหัวข้อที่2นะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับไก่ ประโยชน์ของไก่ให้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ประโยชน์ของไก่ ข้อตอบข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 นะคะ ต่อไปให้นักเรียนมาดูในหน้า ต่อไปนักเรียนเปิดในหน้าที่ 88 นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อไก่พันธุ์ต่างๆนะคะมีทั้งหมด 3 ข้อให้นักเรียนเขียนชื่อไก่พันธุ์ต่างๆ ที่นักเรียนรู้จักมา 3 ข้อนะคะ ต่อไปในหัวข้อที่3นะคะ คัดตัวบรรจง เต็มบรรทัดและฝึกอ่านทำไมโลกจึงร้อน ใครจะผ่อนให้หายได้ ข้อพวกเรานั่นไง ต่างร่วมใจช่วยกันแค่ ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ปลูกต้นไม้ดีแท้แท้ ร่วมมือกันคงดีแน่ อย่ายอมแพ้นะพวกเรา ให้นักเรียนนะคะคัดลงมือได้สวยๆนะคะ เต็มบรรทัดนะคะ หน้านี้จะมีคะแนนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูหญิงก็ให้เรียนตามแบบฝึกนะคะตั้งแต่ในหน้าที่ 85 นะคะ จนถึงในหน้าที่ 89 88 อย่าลืมส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูหญิงนะคะ วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหา ที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์